ฟ้าแลบที่ก่อให้เกิดสไปร์ขึ้นจะสว่างมาก มันช่วยให้รู้ว่าเราสามารถคาดการณ์การเกิดสไปร์ได้จากการสะสมพลังงานไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศจนถึงขีดสุด ในช่วงแรกของพายุเมฆฟ้าแลบจะปล่อยพลังจากด้านใต้ของพายุเมฆไปยังพื้นดิน เมื่อพายุเมฆเกิดขึ้นด้านบนของเมฆจะกระจายตัวในแนวนอนและสะสมพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ แต่พื้นที่นี้ห่างไกลจากพื้นดินฟ้าแลบจึงปล่อยพลังได้ยาก พลังงานจึงสั่งสมมากขึ้น จนเกิดการปลดปล่อยฟ้าแลบที่มีพลังออกมา ซึ่งไม่ได้เกิดบนพื้นดินเท่านั้น แต่เกิดในอวกาศด้วยสไปร์เป็นปรากฏการณ์แสงส่องสว่าง ที่เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานไฟฟ้าขึ้นด้านบน สร้างขึ้นโดยฟ้าแลบพลังงานสูง
ตอนนี้เรามีรายละเอียดเยอะขึ้นกล้องดีขึ้นเมื่อก่อนเรามีแต่ภาพขาวดำครับ แต่ภาพที่เกิดขึ้น ทำให้ผมตื่นเต้นมากที่ได้เห็นมันนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเขารู้ว่า ภารกิจของเขาประสบความสำเร็จ บอกได้คำเดียวเลยว่า เขาจะต้องภาคภูมิใจมากๆแน่ครับ
ยังมีภาพหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจอย่างมาก มันเป็นหนึ่งในภาพที่ฟุรุกาวะถ่ายมาได้ โดยพวกเขาสังเกตเห็นว่าจุดบนสุดของสไปร์ซึมซับไปกับชั้นแสงเรืองฟ้าของโลก ชั้นแสงเรืองฟ้าถูกค้นพบในช่วงแรกที่มีการสำรวจอวกาศ โดยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของโลก พื้นที่ที่มองเห็นได้ชัดที่สุดคือระดับ 100 กิโลเมตรจากพื้นผิวโลก มันเป็นแผ่นกว้างๆครอบคลุมไปทั่วโลกและยังส่องสว่างเพราะดูดซับพลังงานดวงอาทิตย์เอาไว้ ภาพถ่ายของฟุรุกาวะจึงได้รับความสนใจจากนักวิจัยสไปร์เป็นอย่างมาก
ดูมันจะมีอะไรบางอย่างแทรกตรงกลางนะครับระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นด้านบน และสิ่งที่เกิดขึ้นด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่ง มีบางสิ่งอยู่ตรงกลางระหว่างสไปร์ครับ
ทีมสไปร์ที่จะต้องขึ้นสู่บนท้องฟ้าเพื่อหาคำตอบให้มากขึ้น พวกเขาใช้กล้องที่ไวต่อแสงสีชนิด super high sensitive เหมือนที่ฟุรุกาวะใช้ นอกจากนี้ยังมีกล้องแบบ high speed ที่ถ่ายภาพ 10,000 เฟรมต่อวินาทีในพื้นที่ที่มีแสงน้อยด้วย สิ่งเหล่านี้จะช่วยเก็บภาพสไปร์ที่หายตัวอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถวิเคราะห์ด้วยการเปิดภาพย้อนกลับแบบ slow motion ได้ด้วย
นี่เป็นครั้งแรกครับที่เราใช้อากาศยานสองลำ พยายามถ่ายภาพสไปร์พร้อมกันด้วยกล้องแบบ high speed ครับ ซึ่ง ทำให้เราตื่นเต้นมากเลยครับ
ในการถ่ายภาพสไปร์ อากาศยานสองลำจะต้องบินเข้าไปใกล้พายุเมฆมากๆ ภาพจากดาวเทียมจะแสดงภาพพายุที่มีศักยภาพเป็นสีน้ำเงินหรือน้ำเงินเข้มสำหรับก้อนเมฆที่มีศักยภาพสูง ฟ้าแลบบริเวณสนามบินถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการล่าสไปร์ ตอน 3 ทุ่ม เครื่องบินเจ็ตสองลำออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กลุ่มพายุที่สร้างฟ้าแลบมากที่สุด เครื่องบินติดต่อกับภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่อง เพราะแยและเพื่อนร่วมงานของเขากำลังแกะรอยเส้นทางพายุอยู่ เครื่องบินอยู่ในระดับ 13 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน แต่ต่ำกว่าชายฝั่งคอสมิก ในความมืดมิดด้านบนนั้นอาจเกิดสไปร์ขึ้นได้ กล้องแบบ super sensitive ถูกปรับให้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อถ่ายภาพด้านบนพายุเมฆ บนท้องฟ้ามีแสงฟ้าแลบปรากฏขึ้นหลายจุด กลุ่มเมฆมอนสเตอร์เส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 500 กิโลเมตรกำลังปล่อยฟ้าแลบทรงพลังออกมาอย่างต่อเนื่อง อากาศแบบนี้น่าจะเกิดสไปร์ขึ้น แม็กฮักเริ่มเครียด
สไปร์ว้าว ใจกลางสไปร์เลย จับภาพได้ไหม
กล้องแบบ Ultra Sensitive HD เก็บภาพแสงสีแดงขนาดใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีได้ การเล่นย้อนกลับเผยให้เห็นลำแสงที่กำลังโจมตีชายฝั่งคอสมิกอยู่ หลังจากนั้นสไปร์ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ
เอามาอีกแล้วสไปร์นั่นไงนั่นไง นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
สไปร์เฮ้ยนั่นเลยตรงกลางเลยเห็นไหมนั่นไงโอ้โหเออ
เออตรงนั้นน่ะ เราเจอสไปร์แล้ว
ใช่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 
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
โอ้โหแจ๋วเลย
ทีมงานบนเครื่องบินต่างได้ภาพสุดน่าทึ่งและพิเศษไม่เหมือนใคร
โอ้โหสไปร์ยอดเลยสวยงามมากเลย
โอ้นั่นสไปร์ ว้าว กลุ่มควัน งดงามมากเลย
แมงกะพรุนตัวใหญ่เลยโอ้โหสวยงามมากเลย
กล้องที่ไวต่อแสงเหล่านี้สามารถเก็บภาพสไปร์ที่ยากจะหาตัวเจอ เรายังมีกล้องแบบ super high speed ซึ่งสามารถถ่ายภาพได้ 10,000 เฟรมต่อวินาทีได้ กล้องตัวนี้น่าจะช่วยเปิดเผยร่องรอยการเกิดสไปร์ได้ ถ้าเราจับภาพได้สักครั้ง สไปร์หลายๆ ครั้งถูกเก็บภาพไว้โดยกล้องที่ไวต่อแสงให้ภาพสีและกล้องความเร็วสูงให้ภาพขาวดำสไปร์แฝดนี้เป็นหนึ่งในภาพสไปร์ที่กล้องทั้งสองแบบนี้ถ่ายไว้ได้ หลังจากประสบความสำเร็จกับการถ่ายภาพด้วยกล้องแล้วทีมล่าสไปร์กำลังจะเริ่มทดลองอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้กล้องความเร็วสูง2ตัวจะถูกใช้ถ่ายภาพสไปร์จากคนละมุมแต่พร้อมกัน เมื่อรวมภาพจากสองกล้องเข้าด้วยกันเราจะสามารถคำนวณขนาดและทิศทางของสไปร์ได้
เป็นไง
Yes.
ได้ใช่ไหม
สไปร์อยู่ด้านขวาครับ <laughs> ครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วสวย
ทีมงานลองสร้างภาพสไปร์แบบ3มิติขึ้นด้วยการนำภาพสองภาพที่ถ่ายจากต่างมุมมาซ้อนกัน นี่คือภาพสไปร์แบบ3มิติที่ทำขึ้นเป็นครั้งแรก ทันทีที่เกิดฟ้าแลบขึ้น อิเล็กตรอนจะเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆความสูงประมาณ80กิโลเมตร สายฟ้าแลบแต่ละลูกมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า1กิโลเมตร ส่วนบนเป็นจุดที่อากาศเบาบาง แสงฟ้าแลบจะปรากฏเป็นแสงไฟซีดๆจากบนสุดลำแสงจะกระจายตัวไปในระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 กิโลเมตร ทีมล่าสไปร์สามารถเก็บภาพสไปร์ได้ 50 ลูก 14 ลูกในนั้นเป็นการเก็บภาพด้วยกล้องความเร็วสูง คืนนี้พวกเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
<laughs> สุโค่ยสุดยอดครับ
วิเศษมากเลย
พระเจ้าช่วย
อ่าสนุกจริงๆ
มันวิเศษมากครับ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
ทีมวิจัยของอาจารย์ทากาฮาชิจากมหาวิทยาลัยฮอกไกโด รวบรวมภาพสไปร์แล้วสร้างเป็นทฤษฎีขึ้นมา ระหว่างการปล่อยพลังฟ้าแลบที่ทรงอานุภาพนั้นได้เกิดเส้นทางรูปกระสวยนำพาอิเล็กตรอนขึ้นสู่อวกาศ ตลอดเส้นทางนี้อิเล็กตรอนจำนวนมหาศาลจะพุ่งตัวขึ้นไป และในกระบวนการนี้เอง พวกมันจะเปล่งแสงกลายเป็นสไปร์ ทากาฮาชิคิดว่าในกระบวนการนี้มีแนวพลังเส้นหนึ่งถูกสร้างขึ้นจากสไปร์
สไปร์จะเปล่งแสงแค่แวบเดียวครับ มันเร็วมาก แต่ในช่วงนั้น เส้นทางของอิเล็กตรอนจะสร้างแนวพลังขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งแนวพลังเส้นนี้ จะเกิดตอนสไปร์เปล่งแสง และคงอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ
เมื่อสไปร์เปล่งแสง แนวพลังขนาดใหญ่เส้นหนึ่งจะเกิดขึ้น เพื่อถ่ายทอดพลังงานไฟฟ้าจากชั้นบรรยากาศต่ำๆไปสู่ชายฝั่งคอสมิก การไหลเวียนของกระแสไฟฟ้าจะห่อหุ้มโลกของเราเอาไว้เป็นเหมือนผ้าห่มไฟฟ้า โดยอยู่ในชั้นบรรยากาศที่สูงที่สุด เรารู้ว่าในแต่ละชั่วโมงทั่วโลกเกิดฟ้าแลบเฉลี่ย 360,000 ครั้ง แล้วฟ้าแลบเหล่านั้นสามารถสร้างสไปร์ที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในโลกเราได้